สวัสดีครับมื้อนี้ครับอัน น้องๆเขามาเล่นน้ำ FC ครับมาจากทางอำเภอกมลาไสยมาละ
แม่นจ้ะ
ครับเป็นแม่ยิ่งครับแม่ยิ่งครับมาเล่นน้ำมื้อนี้บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเลยซื้อตำปลามาสู่กินครับถามว่าอยากกินหยังบ่นายอันนั้นก็เลยว่า สิซื้อตำปลามาฝากกันนะผมก็เลยว่าซื้อก็ซื้อตัวสนุกกันเด้อ ตำปลาร้านนี้ในบ้านได้บ่ล่ะก็อีหล่ะ
แม่นจ้ะ
ครับผมนี่ครับบรรยากาศร่มเย็นๆครับ ตรงนี้ตรงหน้าบ้านผมนี่แหละ อยู่หน้าผม นะครับ บรรยากาศ ครับผักบุ้งก็เริ่มเกิดน้ำท่วมให้ที่น้ำท่วมให้หน้าก็เร่งระบายน้ำออกไปเยอะครับ กลับมาบัดนี้ ครับ นั่งกินเลยเฮาบัดนี้ ครับผมดีครับ เอาละกินเลยเฮา <laughs> ขอท่าขอท่า บรรยากาศมื้อนี้ร่มเย็นดีครับกับน้องเขามาตะไกลก็เลยแบบ จังได๋ล่ะน้องเขาอยากกินตำปลาน้ำผมก็เลยนั่นครับ ก็เลยพานั่งกินน้ำครับ ให้ตัวน้องเขา มาแต่ทางอำเภอกมลาไสย <laughs> ก็ห่างจากย่างตลาดผมอยู่ดอกประมาณ20กว่ากิโลอยู่แหละครับ อากาศไม่ดีนั่น มาสอนมาหลายเนี่ย ตาย ใส่ตอนนั้นสิ
จ้ะ
สอน สอนสอน
จ้ะบ่อ้าย
เรียนอยู่มันแซ่บเรียนมัธยมม.ใด
ม.4จ้ะ
ม.4 ป้าเด้อ
อันนี้ม .3จ้ะ
อันนี้ม.3อันนั้นกับม.ใดล่ะน้อง
ม.3
ม.3เหมือนกันอันนี้เป็นหมู่กันมั้งต่อ
จ้ะ
บ้านเดียวกันบ่
บ้านเดียวกันจ้ะ
โอ้เด้อ
ยืมแน่น่ะ
อืม
คนมาหาหลายบ่ล่ะ
ก็มาอยู่ แต่ว่าก็บ่มาบ่หลายมื้อนี่ก็จะมีหมู่ตัวมาน่ะกับมื้อเช้านี้หมอหนึ่งก็ไปแล้ว เขาทางเชียงยืนสารคามเขาสิไปไหว้หลวงปู่ศิลาเขามาเล่นน้อย มาขอถ่ายรูปคนทางเชียงยืนทางสารคามน่ะ บอกวัยรุ่น
อ้ายบ่ไป
ซุมผู้ชาย
อ้ายบ่ไปหลวงปู่ศิลาบ่จ้ะ
อ้ายเคยไปอยู่ อ้ายไปมาแล้ว ไปอ้ายก็ไปมาแล้ว อ้ายก็ไป จักเที่ยแล้วว่าหาหกเที่ยแล้วบ่สี่เที่ยห้าเที่ยแล้ว อืม มื้อเช้าอ้ายก็นั่งกินข้าวข้างนอกลมมันเย็น <laughs> มันลมอ้ายก็เลยนั่ง อืม
บรรยากาศดีแรงอ้าย
แม่นอยู่ มันก็บรรยากาศมันก็ติดทุ่งซี้แหละ ส่ำนี้ล่ะ อืม ใช่อยู่โดนๆที่มีอั่นซุมแม่ยิงตัวมานั่งกินนำแหม <laughs> คนก็สิก็ คนสิมักเบิ่งดีๆเด้อหมู่ตัวน่ะซุมแม่ยิงอะนะ <laughs> นั่งกินนำไผ <laughs> คนเบิ่งหลาย
อ้ายลงตอนใดจ้ะแลงนี่
ก็มาก็ธรรมดาก็ถ่ายแล้วเขาก็ลงเลย นั่ง
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับ
แต่ว่า หนูเบิ่งจักเพจใดเพจอ้าย
มันหลายมันหลายมันปลอมหลาย อ้ายก็คิดอยู่งงกันอ้ายก็คิดว่าผู้ใดเฮ็ดขึ้นมาคันโตเข้าไปเบิ่งใน Facebook บ่
จ้ะ
Facebook นี่มันขึ้นอันผู้ท่าแลเต็มหมดเลยแม่นบ่
อืม
เรื่อยนะมีแต่ของปลอมเต็มเลยล่ะ ของแท้แทบโตจะบ่ค่อยเห็นเลยของอ้ายนี่มันจักสนอยู่ทางใดแต่ถ้าอ้ายสิหาของอ้ายแท้หาบ่พ้อเลยนี่พิมพ์ชื่อเข้าไปนี่ ถ้าอันนั้นผู้ท่าแลมีแต่ของปลอม จักผู้ใดสร้างเฟซปลอมใหม่ขึ้นมาบุ อืม ปลอมหลายเหรอ คนที่เขาเลียนแบบอะ เขาคัดลอกเข้าไปว่าเขาจะ เฮ็ดให้คนเข้าข้างว่าเป็นช่องแท้ นะได้ยอดวิวยอด ติดตามจั่งซั้นแม่นบ่ แต่ว่าเราก็บ่ถือดอกว่าแต่ว่ามัน บ่เอาเราไปพิมพ์ชื่อเรื่องประจานเรานะ
อ้ายต้องเขียนว่าช่องจริงนำอ้ายต้องเฮ็ดแบบนี้คือเขาไป
เขียนช่องจริงมันก็สิเขียนคือเก่านั่นล่ะก็สิพิมพ์ไปใส่คือเก่านั่นล่ะ
อืม
มันก็ไปหาใน Facebook ก็แท้มันก็มีแต่ช่องปลอมบัดนี้ มีแต่เฟซปลอมอลันภูท่าแล้คือกันหมดเลย บางทีมันน่าจะแบบ อาศัยว่าบ่พิมพ์ชื่อเดียวกันบ่ได้เนาะ
อืม
อันนี้มันพิมพ์ชื่อเดียวกันได้อีกต่างหาก <laughs> ง่ายอยู่ คนเขามาถามอยู่ร้านขายตำป่าว่าซื้อไปให้ผู้ใด
หนูเคยไปถามเพิ่นอยู่จ้ะเมื่อกี้นี้หนูบ่รู้จักอ้าย
หลงทางก็เลยถามเพิ่น
อือเด้อ ร้านขายตำบักหุ่งบ่
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
อืม มันอยู่ในหมู่บ้านอ้ายนะแต่ว่านั่นล่ะบ้านเกิดอ้ายเด้บ้านสว่างอารมณ์น่ะ
อืม
เลี้ยวเข้าข้างโรงเรียนน่ะ อ้ายถิ่มบ้านอ้ายเป็นบ้านร้างอ้ายก็มาอยู่ทุ่งซื่อ
อืม
นี่บ้านอ้ายก็มีบ้านอ้ายก็มีในหมู่บ้านอ้ายบ่ค่อยอยู่ อืม มันเป็นจั่งซี้
อยู่แบบนี้ก็ดีเนาะอ้ายเนาะบรรยากาศก็ดี
ครับผม ครับดีบรรยากาศ มันใกล้ๆกันนะครับตำบักหุ่งเพิ่นม่วนตำป่า